พี่นิพนธ์มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ดูบิตคอยน์ก่อนนะฮะ
ได้เลยค่ะพี่
เป้าไปไหนไม่รู้อะจะ divergent time frame week นะฮะ divergent ทาง อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปของ Bitcoin ก็คือผู้เล่นที่เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เกิดสัญญาณ bearish divergence เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะฮะ เนี่ย เกิด bearish divergence นะครับ แล้วก็เลยลงนะฮะ อันนี้ก็ห้าเหมือนกัน
ค่ะ
ตรงนี้ห้าเหมือนกันนะฮะ
อืม
ตัดออกนะ ก็เป็นอันนี้ นะฮะ ครับ ก็ divergence นะครับ
อันน้อย
ใช่ อัน week ก็ divergence อันมันก็ divergence แต่แต่
โอ้โห
เอ บีซี ดี ไม่ divergence เอ บี ซี ดี ไม่ divergence นะครับที่บอกว่ามันมีเปลี่ยนผู้เล่น ผู้เล่นมันเป็นสถาบัน เพราะฉะนั้น รูปแบบก็อาจจะเปลี่ยนไปเมื่อขึ้นครบห้าคืน
ค่ะ
อันนี้ห้าคืนแล้วล่ะ รูปแบบที่เปลี่ยนไปก็อาจจะลงไม่เยอะเลยก็ว่าไปนะเพราะผู้เล่นเนี่ยเป็นเหมือนเอา อี ที เอฟ มาซื้อเอากองทุนมาซื้อนะ
อืม
ส่วนปัจจัยก็ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงอ่ะพอเราก็ดูนะนี้ time frame month นะครับ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดห้า
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ถ้าหลุดก็แปลว่า หลุด stop loss ก็เหมือนหลุดตรงนี้นะ เรามาดูหัวนี้อีกไหมหนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้าห้าสรุปว่า ถ้าหลุดแสนนึงเราก็เลิก แปลว่างั้น คือเราต้องมีจุดเลิกนะครับ พอเรามาจากหมื่นสี่มาจากสี่หมื่นมาจากแปดหมื่นนะครับ ก็ต้องมีจุดเลิก นะครับ
อืม
เราไม่เอาราคามาตัดสิน ก็ต้องบอกก่อนนะครับ หลายๆคนเขาจะถืออยู่ เพราะว่าเขาเป็น ถือมาจากข้างล่างนะครับ ถือมาจากพันสองพัน ก็ขายไปแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินไปซื้ออะไรใช่ไหม แต่พี่พี่บอกว่าสภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นว่าเงินสดคือพระเจ้าก็ได้นะ
อืม อืม
นะครับ ไม่อยากจะถืออะไรก็ถือเงินสดก็ได้นะ
ค่ะ อืม
เพราะพี่ก็ไม่เห็นว่าเงินจะเฟ้อได้ยังไงนะ ทองคำ
ค่ะ
ใครจะรวยใครจะอะไรก็ไม่รู้เรื่องของเขานะฮะ
เราไปแล้ว
เราก็ไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ถึง Gold Future นะครับ แล้วก็ไปซะ เราจะขายขายปิดทองให้กันไปร้อยห้าสิบล้านก็เรื่องของเราไม่ต้องมาเสือกนะฮะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ใครดูนะครับเพราะทุกคนก็รู้ว่าเราเล่นทีมห้าร้อยคอนที่ต่างประเทศตลอดนะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็เวลาลองก็บอกทุกคนลองพร้อมกันแล้วก็ทำนะ ครับ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเสือก ไม่ต้องเผือกมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขานะ เงียบๆมันก็ได้นะครับ
ค่ะ
อยู่เฉยๆมันก็ได้นะครับ ยุ่งเรื่องตัวเองนะอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะ
อืม อืม
อ่ะทองคำก็อันนี้ time frame week นะครับ ถามว่า divergent ไหมเขาไม่ divergent ครับมันยังไม่จบ
ค่ะ
มันยังไม่จบนะครับ มันก็สามารถขึ้นต่อไปได้นะครับ ดูสัปดาห์หน้านะครับเพราะแท่งเทียนแบบนี้ระบบของเราก็คือเป็นบอลลูนสุใหญ่นะอาจจะเป็นแท่งสุดท้ายของขาขึ้นที่ขึ้นมาจากนะครับสามหนึ่งเนี่ยสามพันสองร้อยเจ็ดสองเนี่ย ซึ่งเราก็คือระมัดระวัง ไม่ได้บอกว่าลงนะครับเพราะสัญญาณ reversal ยังไม่เกิดเนี่ย time frame day นะครับ ก็ไม่ divergent นะครับ ขึ้นขนาดนี้ ก็คนซื้อทองกันเต็มร้านแหละร้านทองนะครับ แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่ากับคนที่ซื้อเงินซื้อเงินเป็นก้อนๆน่ะ
อุ๊ย อันนั้นน่ากลัวกว่าเยอะเลยค่ะเนาะใช่
ก็
ไอซ์เห็นด้วย
ก็ ก็ก็ต้องระวังนะฮะเพราะถ้าถึงเวลาแล้วไปขายคืนเนี่ยก็ปิดร้านหนีนะ
อืม ไม่ได้สภาพคล่องเหมือนทอง
มันเป็นครั้งแรกอะมันเป็นครั้งแรกมันอาจจะไม่มีสภาพคล่องนะ
ใช่ มี แวต ด้วยนะ ซื้อเงินน่ะ <chuckles> มี
ใช่
แวต ด้วยไม่เหมือนทอง
ใช่ มันเป็นโลหะนะฮะซึ่ง
อืม
ทองไม่พอมั้งเลยมาซื้อเงินกันแต่เวลาเข้ามาขายขายได้แต่เวลาเวลาเอาไปขายคืนเขาไม่มีสภาพคล่องนะ
อืม ใช่
นะต้องระมัดระวังทองคำเนี่ยมันมีแบงก์ชาติคอยซื้อให้เอาเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่เงินมันไม่ได้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะมันต่างกันนะครับมันเป็นโลหะในอุตสาหกรรมนะ
ใช่
นั่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
อืม
พี่ว่ามันเป็นกระแสแล้วล่ะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำเป็นเงินเป็นกระแสละนะ
อืม อืม คนไปทำคอนเทนต์เต็มเลย
ซึ่งก็ไม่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 คนไม่รู้เรื่องเยอะไม่รู้เรื่องเทคนิคเยอะนะ
อืม
นะครับคนโลภก็เยอะกว่าคนไม่โลภอยู่แล้วในโลกใบนี้นะครับคำว่าไม่โลภก็คือเราพอ
ค่ะ
เราพอนะสองการเล่นทองคำแท่งเนี่ยมันต้องต่อเนื่องนะราคามันควรจะขึ้นต่อเนื่อง
อืม
ไปขายมันซื้อขับแพงไปเลยก็เสียความรู้สึกแต่ถ้าไป go future นะครับไม่เกี่ยว
อืม
หมายถึงว่าเรารอ short ก็ได้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ short นะครับรอ short ก็ได้นะครับการเล่น ที เอฟ เอ็กซ์ การเล่น future มันเล่นได้สองขานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเชิงกลยุทธ์ผ่อนความเชื่อมั่นเรื่องขาขึ้นก่อนนะโดยการทยอยปิดนะพี่บอกแล้ววันนี้พี่ปิดหมดแล้วนะ
จำได้ว่าปิดแล้วเรียบร้อย <chuckles>
พี่ปิดหมดแล้วนะครับก็ได้พันเหรียญก็โอเคนะ เป็นรอบที่ได้กำไรเยอะสุดนะ
พันเหรียญนะโอ้โหมาเรามาตั้งแต
รอบนี้มันขึ้นเยอะสุดรอบนี้มันขึ้นเยอะสุดนะฮะ
่ตั้ง ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเราก็ไม่เคยได้เต็มนะครับเราก็ไม่ลองที่ต่ำสุด
คือสาม
short ที่สูงสุดนะครับทุกครั้งที่ short
สามพันสามพัน
ก็ short ที่ short ที่ขึ้นมาสองศูนย์เจ็ดสี่ก่อนที่จะลงไป หนึ่งพันหกร้อย อันนั้นอันนั้นก็ไม่ได้ short สูงสุดนะ short ที่สองศูนย์หกเก้าต่ำไปห้าเหรียญ
อืม ค่ะ
คราวที่แล้วตรง สามพันห้าร้อย นี่ก็ไม่ได้ปิดที่ สามพันห้าร้อย นะปิดที่ สามพันสี่ร้อย
อืม
ก็หายไปร้อยเหรียญ
อืมอืม
รอบนี้ทยอยปิดมานะครับ เฉลี่ยก็ สี่พันสองร้อย กว่า สี่พันสองร้อยหกสิบ ก็ก็โอเค
พันเหรียญพันจุดพันเหรียญอะ
ก็พอละ ใช่ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตหยุดไปใช้เงินก่อน
กำลังกำลังจะบอกเลยว่าพี่ไปเที่ยวได้อีกรอบนึงอะค่ะแสงเหนืออะค่ะพี่
ขอพัก
ได้ได้วนวนอีกแล้วสองรอบ
โอ้เสียเหนือไปครอบครัวหนึ่ง สี่คนก็ประมาณล้านห้านะฮะไม่ได้ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะ
อืม อืม
อ่ะก็มาดูตามนี้ก็ ของเราก็สี่สามเจ็ดสี่ราคาที่สูงสุดที่ควรจะเป็นได้ละนะฮะ แต่ไม่ได้ห้ามนะครับว่ามันจะขึ้นต่อไปนะครับไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ
เราทำตามระบบเรา ถ้าถามพี่ยังขึ้นอยู่ไหมพี่ว่ายังขึ้นอยู่นะ นะครับ ขึ้นอยู่แต่เราจบแล้วก็รอ short นะครับ
อืม
อันนี้เป็นทองคำนะครับส่วนหุ้นก็เห็นระเนระนาดกันมาหมดละนะฮะ
ค่ะ
ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ลบ NASDAQ ลงนะครับ อาการนี้มักจะเกิดใน เดือนตุลานะครับ
ร่วงทั้งโลก
คือหุ้นใน ในถ้าเราดูรายละเอียดตัวหุ้นนะฮะ มันมันมันออกอาการมานานแล้วล่ะนะครับ
อืม
พี่ดูห้างเสียงนิดนึงก่อนอยู่หน้านี้พอดีนะครับ
ค่ะ
ก็ลงแถวนี้ก็ มากสุดก็สิบมันนะ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ เป็นนิสัยของห้างเสียงอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
ทุกครั้งที่ลงก็จะลงเยอะแบบนี้นะ
อืม
ลงแล้วล่ะหลุดแล้วเนี่ยดาวเชอรี่ก็สองหกหนึ่งสองแปดใช่ไหมฮะของ time frame week นะฮะก็หลุดละเนี่ยอันนี้คือห้างเสียง
ค่ะ อืม
แล้วหุ้นอะไรหลุดไปพวกที่นำมานั่นแหละที่เราเล่นเล่นกันมานั่นแหละ
เทค ค่ะ
tech นั่นแหละนะเนี่ย หลุดหนึ่งสองสามก็ short ก่อนนะ
อืม
เหลือกำไรไว้ก็ได้นะครับกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือไว้ก็ได้ติดพอร์ตไว้ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันเป็น
อืมเนี่ยมี
tech
คนถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าหุ้นสี่ตัวของจีนติดอยู่ทนถือได้ใช่ไหมครับพักฐานนานไหมครับอ่าถือได้
ได้ได้ครับ ได้แต่นานอันนี้บอกไปแล้วนะได้แต่นาน เล่นฮ่องกงพี่เตือนแล้วนะครับว่า มันเล่นยากนะเพราะว่ามันเหวี่ยงแรงแล้วมันลงแรงเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับมันหลุดมัน overlap มันอะไรของมันไม่รู้นะฮะ รอตอนนี้ก็รอถ้าใครจะรอเข้าใหม่ก็รอเนี่ยแท่งเขียวหนึ่งแท่งเนี่ย time frame week เนี่ยเห็นไหมฮะ เวลาลงมาแล้วเนี่ยแท่งเขียวหนึ่งแท่งเขียวนี้ก็ได้นะฮะแต่ก็ยากนะก็ยังลงอีกไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ยังเป็นแท่งแดงอยู่นะ time frame week ก็อย่าเพิ่งเข้า
ค่ะ
สูตรนี้ใช้ได้กับทุกทุกหุ้นนะครับ ทุกตลาดครับ
ทุกสินทรัพย์ อืม
ถ้าลงมาเยอะๆลงมาเยอะแปลว่าอาจจะลงมาถึงขั้น เอ็ม เอ ซี ดี Day ตัด zero line ลงมานะฮะ แบบเนี้ยหรือ time frame week ตัด signal ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเวลามันเริ่มตัดเนี่ยมันมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะลงต่อนะ นะครับแต่เนื่องจากว่าเราเราเป็นคนที่ใช้พื้นฐานกับเทคนิคนะฮะ เราใช้เทคนิคเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเนี่ยถ้าหลุดสิบ week ต้อง short ก่อน
ค่ะ
เรียกว่า short against port นะครับในหุ้นหุ้นชั้นดีแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะฮะเพราะเป็นหุ้นที่เป็นขาขึ้นก็เรียกมีเทรนด์แล้ว แต่ตัวที่ไม่มีเทรนด์มันก็ มันก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างไงใช่ไหมฮะเนี่ย มันจะเป็นโซนล่างอยู่ของระยะยาวมันก็จะลงลงเยอะนะฮะ
อืม
เขาเรียกเทรนด์ระยะยาวมันยังไม่ได้แข็งพอนะครับ อันนี้ก็ลากกันขึ้นไปก็ ลงต่ำกว่าลากอีกตอนเราซื้อก็ซื้อแถวนี้แหละนะฮะเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็กลับลงมา sideway ใหม่แค่นั้นเองนะครับ
อืม
มันก็ใครที่ที่พี่พูดตลอดนะฮะว่าการเล่นหุ้นเนี่ยไอ้คนที่มันขาดทุนมันก็ขาดทุนซ้ำซากนั่นแหละนะ
อืม
ยังไงก็ขาดทุน
อืม
ถ้าถ้าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนิสัยนะ
อืม
อันนี้ไม่มีใครช่วยได้นะครับ
อืม
หุ้นที่ NASDAQ เนี่ยพี่ก็สังเกตนะว่ามันตื้อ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 ตัวใหญ่เนี่ยนะ
อืม
มันตื้อมานานแล้วมันไม่ใช่เพิ่งตื้อนะนะล่าสุดที่แนะนำก็เป็น
<chuckles>
Apple ครับ
ค่ะ
เบรกแล้วก็ย้อนกลับนะย้อนกลับของเราก็คือถ้ามันหลุด สองห้าศูนย์นี่หลุดแล้วนะ เดือนนี้หลุดสองห้าศูนย์ก็ ก็ไปก่อนนะ นะครับออกไปก่อนนะฮะ
อืม
เอ เอ็ม ดี แนะนำมาล่าสุดก็ทำ all time high นะฮะ นะครับ ก็ หนึ่งแปดศูนย์นะครับแต่ถ้าดู time frame week แท่งนี้มันแทงแดงเนาะ หลุดหลุดเนี่ยเนี่ยก็ จะหลุดแล้วกัน <laughs> สิบอ่ะดีสุดก็สิบ day หลุดสิบ
อา ค่ะ
day ก็ไปก่อนอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยเวลาหลุดสิบ day ไหมฮะ หลุดสิบ day แล้วยังไงก็ไปนะครับก็อย่าหลุดสิบ day นะครับก็ใครมาก็ถือต่อไปก็ได้นะครับอเมซอนนี่ทำท่าจะเบรกแล้วก็ไม่เบรกแล้วก็ย้อนกลับนะ
อืม
เอ่อหลุดสิบ day ก็ขายก่อนแล้วเดี๋ยวก็รออันนี้ถือว่าลงเยอะก็รอแท่งเขียวนะ
ค่ะ
เขียวมันเนี่ยเขียว time frame มันไอ้ time frame week ก็เข้าไปใหม่ อันนี้ไม่สวย อันนี้ก็ไม่สวย นะครับ ไอ้แบบนี้มันจะสวยเห็นไหมฮะแต่พอมันตัดสัญญาณแล้วเนี่ย มันก็จะไม่สวยละมันไม่สวยปั๊บเลิกนะฮะ ไม่ได้แปลว่าจะขึ้นต่อหรือไม่ขึ้นอันนี้มันยังดีอยู่ไหมฮะ
อืม
เอาเพมันยัง ทิ่มขึ้นมาอยู่ยังดีอยู่นะครับ วีคยังดีอยู่ตอนนี้ยังพอไหว ยังพอถือไหวอยู่เนี่ย ตัวที่คนเราบอกว่าดีบอทคอมนะ
ค่ะ
ก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ย เนี่ย ทั้งมันทั้งวีคยังดีอยู่นะแต่ไม่ใต้สัญญาณ day ทิ่มขึ้นมาก็ ไม่ควรจะยื้อนะก็ควรจะขึ้นต่อนะครับถ้าดีจริงนะครับ
ค่ะ ถ้าไอซ์จำไม่ผิดอืม
เราจะเห็นว่าหุ้นพวกนี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เพิ่งขึ้นนะไอ้
ค่ะ
คือเราเพิ่งมาเล่นอ่ะเราก็เราก็นึกว่ามันถูกนะ
อืม
อันนี้มันขึ้นมาจากขึ้นสามขึ้นไปจากสี่หกเหรียญนะ
อืม ค่ะ
มันขึ้นมาเยอะแล้วนะนะครับ
อืม เราต้อง ต้องตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะคะ <chuckles>
มันไม่ใช่เพิ่งขึ้นเออเราสามารถดูกราฟเราสามารถเห็นสถิติได้นะครับ
ค่ะ
บางทีเราเพิ่งมาดูรู้จักหุ้นตัวนี้เราก็บอกว่ามันดีอะไรเงี้ยมันดีดีดีมีข่าวเราเพิ่งมารับข่าวตรงนี้ใช่ไหม
ถ้าไอ ค่ะ อืม
แต่ไม่จริงหรอกในการลงทุนที่ดีก็คือมันต้องมาจากข้างล่างเนี่ย ซึ่งมันก็มาจากข้างล่างทุกตัวแปลว่าทำไมไม่บอกบอกนะ
อืม ค่ะ อืม
บอกฮะบอกบอกตั้งแต่ตัวเนี้ย นะครับแล้วบอกตัวที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ธันวาสองสองนะฮะคือ NVIDIA นะ
อืม อืม
ก็ก็บอกตัวที่ดีที่สุดนะครับตัวเดียวก็อยู่รอดไปตลอดชีวิตสามสามเจเนอเรชันนะ
ค่ะ สามชั่วลูกชั่วหลาน
สามชั่วลูกชั่วหลาน
<chuckles> ชั่วหลุยส์ล่ะ ถ้าไอจำไม่ผิดไอจำได้ว่าพี่นิพนธ์เคยบอกว่าไอ้หลาย ๆ ตัวที่มันเริ่มขึ้นมาชนยอดเก่าอ่ะ ถ้ามันจะไปต่อมันจะต้องพยายามดันให้ให้วิ่งยืนเหนือต่อขึ้นไปให้ได้ แต่ว่าเหมือนมันพัก มันมันขึ้นไปติดแล้วมันก็อืดแล้วมันก็อืดถูกไหมคะที่พี่นิพนธ์บอกว่าเออมันอืดไปหมดเลย
ใช่ มัน คือมันมันดีอ่ะแต่มันดีไม่ได้ดีสำหรับเราอ่ะใช่ไหม
แต่ที่เรา อืม ค่ะ
มันก็ยังไม่จบอ่ะแต่เราอย่างน้อยก็หลุดสิบมันเราก็ต้องขายอ่ะมันต้องมีจุดออกแหละเพราะหุ้นมันไม่ได้เพิ่งขึ้นนะฮะ
อืม อืม
แล้วย้อนกลับไปนะเนี่ยอันนี้เป็นโควิดใช่ไหมครับอันเนี้ยหลังโควิดมาแล้วก็ขึ้นสามอ่ะนะ
ค่ะ อืม
โอ้สี่สิบเหรียญนะขึ้นมาเกือบสิบเท่าอ่ะ
อืม
แต่เราอ่ะพาเลนเทียมาจากไหนเราเราดูสิ เนี่ยพาเลนทีดีนู่นดีนั่นนะฮะเนี่ยเบรกขึ้นมาใช่ไหมครับ
สี่ ยี่สิบ
ตั้งแต่ปีสองสี่มาก็ <laughs> สิบเอ็ดเหรียญสิบเด้งสิบเจ็ดเด้งอ่ะ
ไม่ขายเหรอ <chuckles>
มัน มันมันไม่ขายก็ได้ถ้ามาจากข้างล่างนึกออกไหม ถ้ามาจากข้างล่างเนี่ยมันไม่ขายก็ได้ตลอดชีวิตก็ได้นะครับ แต่ถ้ามาจากข้างบนเนี่ยเขาเรียกมันไม่ขายแล้วมันเสียโอกาสเนี่ย
อืม อืม
อ่าพรุ่งนี้เป็นไงอ่ะมาแล้วก็วันนี้ก็ยืนยืนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ให้เรามาเยอะนะครับตัวนี้ก็ยืนยืนนะครับหลุดสิบ day ก็ขายก่อนไหมคุณ X เอาแค่สิบ day พอ
อืม
พี บี ที เอส ก็แข็งอยู่นะยังไม่หลุดสิบ day เลยนะครับหลุดสิบ day ขายก่อนไหมอะไรเงี้ยนะครับมีอะไรอีกก็จะเป็น
อืม
อ่าอันนี้หลุดสิบ day ยังยังนะฮะโกโก้นะฮะหุ้นที่ให้กำไรสูงสุดในปีนี้นะครับนะฮะ
อืม
ก็กำไรนิดหน่อย สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์
นิดหน่อยค่ะ
คือ เอช เอ็ม อาร์ เมื่อคืนหลุดห้าสิบนะฮะห้ามหลุดห้าสิบนะฮะหลุดห้าสิบแล้วเป็นไงวันนี้เปิดก็ลงมานะครับใครซื้อเมื่อคืนก็สุดยอดเลยไม่ถึงยอดดอยนะฮะห้าห้าครับลงมาเป็นตั้งแต่
ไม่ได้ชมนะแต่ อยู่ อยู่ยอดเลย สุดยอดคืออยู่อยู่ปลายยอด
ก็ถ้าจะออกก็แถวสี่หกสี่หกก็ต้องขาย
ค่ะ
หลุดหลุดแล้วเนี่ยก็ต้องขายก่อนอย่าอะไรนักหนานะครับอันนี้อะไรอ่านี่ดูไปแล้ว
อืม
Palantir นะครับ จี ที ไอ ก็ทำไมต้องขายหุ้นพวกนี้ก็คนเรียนก็รู้แล้วนะครับว่ามันใกล้ประกาศผลการดำเนินงานแล้วบริษัทมันขาดทุน
อา
นะครับเออตัวเก่งสิเป็นยังไงเอ่อ เอ็น วี ที เอส อ่ะขอขอขอยอมเหมือนกัน สิบสี่จุดสาม นะฮะ
พักก่อน
ห่างจากสิบมันสิบ day เยอะพอสมควรนะครับสิบ day อยู่ที่สิบเอ็ดต้นทุนเราก็ประมาณห้า เจ็ด แปดแต่ใครมาซื้อตอนที่เบรกแล้วเมื่อคืนก็เริ่มขาดทุนนะ
อืม อืม
บทเรียนก็คือว่าตอนมันปรับฐานด้วยอย่าคิดมากนะเวลามันขึ้นมาแล้วเนี่ยคิดมากๆถ้าจะซื้อนะครับถ้าซื้อก็ซื้อมาโยนซื้อมาแล้วก็โยนนะฮะเพราะมันบริษัทไม่มีกำไรนะฮะเออผ่านไปห้าปีอย่ามาพูดนะครับถ้าราคามันถึงสองร้อยนะคนละเรื่องนะ
ค่ะ อืม
เราอยู่หน้างานตรงนี้แล้วสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่พี่ว่าถ้าคุณถือมาจากห้าเหรียญเนี่ยแล้วคุณเชื่อว่าคุณทำนายอนาคตได้นะครับว่า NVIDIA ยังอยู่อ่ะมันก็ยังอยู่ฮะมันก็จะไม่พังหรอกนะครับ
ค่ะ
เออมันก็อยู่ที่ว่าเราวางกลยุทธ์ยังไงอ่ะถ้าจะเอาให้ดีที่สุดนะครับพี่แนะนำนะครับทุกคนมาจากห้าเหรียญหกเหรียญใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณขายอ่ะส่วนที่กำไรออกไปให้หมดเลยขายส่วนที่ต้นทุนออกไปก็ได้ หรือไม่หรือไม่เนี่ยคุณต้นทุนห้าคุณขายไปสิบสี่เนี่ยนะฮะ คุณมีอยู่สามร้อยหุ้นคุณขายไปสองร้อยหุ้นเนี่ยเอากำไรออกให้หมดเลยเอาต้นทุนออกเอากำไรออกด้วยแล้วคุณก็ถือไปเนี่ย
อืม อืม
ให้ลูกให้หลานเลยก็ได้คุณจะทำนะก็ได้ก็เอากำไรมาถือ อ่าทุกคนก็จะรู้นะครับว่าการเล่นหุ้นพวกนี้ต้องเอากำไรไปถือพยายามสร้างกำไรอย่างคุณได้กำไรในตัวของพวกนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
พวกนี้แล้วเนี่ยนะครับ Quant แล้วเนี่ย คือรอบนี้เรามาจากสิบห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
สมมติว่าคุณขายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่าที่เหลืออยู่ของคุณน่ะมันเป็นกำไรทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม มันก็จะไม่ ค มันจะไม่กังวลอะไรแล้วมัน
มันไม่กังวลนะมันไม่คิดมากนะครับแล้วก็เอาไอ้ไอ้ไอ้เงินที่มีอยู่เดี๋ยวไปรอจังหวะแล้วก็ปั้นใหม่ไม่ได้ปั้นทุกวัน
อืม ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ปั้นทุกวัน <laughs> ปั้นเป็นรอบ
ใช่ อืม
มันก็จะมีหุ้นพวกนี้เข้ามาทำให้เราทำให้พอร์ตมันโตไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พี่แนะนำเลยแล้วกันว่าใครได้กำไรพวกกลุ่ม Quantum มานะครับที่เข้ามาพร้อมกันแถวๆนี้ พี่แนะนำให้ขายนะ เอาทุนออกแล้วเหลือแต่กำไรนะครับ แล้วก็ถือไป นะฮะเอาจดไว้ด้วยนะครับว่าต้นทุนจริงๆเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าในในพอร์ตมันจะเพี้ยนต้นทุนจะเพี้ยน
<chuckles>
ครับก็ถือไปแล้วมันจะลงไปเหลือสามเหรียญก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าอีก
อืม ค่ะ
อีกห้าปีอาจจะมาคุยกันสิบปีมาคุยกันมันอาจจะสามร้อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
จะได้มีเรื่องมาคุยกันต่อนะครับว่าพี่มันมาสามร้อยจริงเลย
<chuckles>
แล้วเราก็ถือมาได้จริงๆเออมันมีวิธีการเพราะเรื่องหุ้นพวกนี้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องจิตวิทยาหมดนะฮะ
มาจริงด้วยแบบนี้ ค่ะ ค่ะ
เรื่องจิตวิทยาเรื่องเรื่องรู้งี้เรื่องอืมทางนี้ก็ดีสิรู้ก่อนก็ดีอยากรู้ข่าวอะไรเงี้ย
อา อืม อืม
แต่จริงมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของปัจจัยข้อมูลพื้นฐานการวิเคราะห์เชิงคุณภาพ
ค่ะ
ว่าที่เราบอกว่ามันดีจริงอ่ะ เราว่าดีแล้วคนอื่นก็ว่างั้นไหมกำไรของมันที่จะปรากฏในอนาคตเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เราเข้าข้างตัวเองไหม <chuckles> เออ
เออมันจะเหมือนกับตัวของ NVIDIA สมัยที่อยู่สองสามเหรียญไหมเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปยี่สิบปีตอนนี้คุณจะอายุสามสิบคุณก็อายุห้าสิบคุณก็มาดูอ๋อมันเหมือน NVIDIA ไว้แสดงว่าเราวิเคราะห์ตอนนั้นถูกว่า Quant เนี่ยมันจะมาแล้วก็ทะลึ่งเป็นตัวนี้ด้วย
ค่ะ อืม
นะฮะเออ
อืม
พอดีใช่ดีเวฟพอดีเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเราเราเออเราถูกนะแต่วันนั้นก็กลับไปย้อนดูว่าอีกยี่สิบปีนะแล้วคุณมาย้อนดูว่าเฮ้ย ตอนแรกเราก็ไม่ได้เลือกตัวนี้นะ เราเราอาจจะเปลี่ยนมาถือมันเป็นตัวสุดท้ายอ่ะ
อืม
เพราะเพราะเพราะว่าข้อมูลมันเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวหุ้นไปนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวไหนเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมๆกันทุกตัวไง แต่ถ้าตัวไหนไม่ใช่เราก็ใส่เข้าไปไม่มั่นใจก็อ้าวเดี๋ยวขายตัวนี้ที่กำไรมาครึ่งหนึ่งไปซื้อตัวหนึ่งสองตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มันจะต้องเป็นเชิงกลยุทธ์ทั้งหมดเลยบนความไม่รู้ ว่าจริงๆจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ใน ถ้ารู้อ่ะเจนเซ่นหวงก็คงไม่ขายหรอกราคา สองสาม เหรียญนะ สมัยที่บริษัทเขาตอนตั้งใหม่ๆ NVIDIA นะฮะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ต้องขายหุ้นของเขาออกไปเพื่อดูแลสภาพคล่องของกิจการ
อืมอืม
คนก็ยังไม่รู้จักการ์ดจอใช่ไหมครับสมัยก่อนไม่ได้ใช้พวก ใช้การ์ดจอเยอะในการอ่านพวกรูปภาพพวกอะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งการ์ดจอก็เพิ่งมามีราคาตอนหลังหลังจากที่มันมี
อืม
บริษัทโกดักเจ๊งนะฮะ
อืม
โกดักเจ๊งมันเป็นฟิล์มสีไงแล้วพอมีฟิล์มดิจิทัลขึ้นมากลายเป็นว่าเฮ้ยไอ้การ์ดจอเนี่ยมันเกิด
ค่ะ
มันเกิดมี คุณค่าขึ้นมาเยอะมากนะครับ
ค่ะอืมอืม
อันเนี้ย มันเป็น speed ที่เร็วขึ้นในการอ่านภาพสีนะครับก็คือตัวที่เรารู้จักกันนะครับคือ
ค่ะ
จี พี ยู เนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างตอนมันเปลี่ยน นะครับ จากฟิล์มสีขาวดำเป็นฟิล์มสีเนี่ยมันก็จะมีผลกับการ์ดจอไปเรื่อยๆจนมาเล่นเกมจนมาขุดบิตคอยน์
อืม อืมก็ยิ่ง
พี่พี่มารู้พี่ไม่ได้คิดเลยพี่มารู้ตอนขุดบิตคอยน์ว่าเฮ้ยทำไมใช้การ์ดจอวะนั่นแหละแค่นั้นเองอ๋อแสดงว่าประมวลผลได้เร็วกว่า
พัฒ อืมพี่หาข้อมูลเพิ่มเรื่อยๆตลอดเลย
แล้ว แล้วมันแพงกว่า มันก็เป็นความรู้ที่มีฐานรู้แล้วก็คิดไปอ่ะแล้วบางทีกว่าจะคิดออกก็คิดนานคิดช้ากว่าจะซื้อ
อัปเดต
NVIDIA ได้ก็สิบเหรียญอย่างเงี้ย
อืม
สิบเหรียญไม่ถือว่า speed ผ่านแล้วนะก็คือร้อยแปดนะตอนพี่ซื้อเฉลี่ยประมาณร้อยสิบแปดเหรียญ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ว้า
แล้วพี่เขาคิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเดิมอยู่ธีมเดิมอยู่มันไม่มีธีมใหม่ๆแล้ว
อ่ะมี ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
ก็จะวนเวียนแล้วล่ะตลาดหุ้นนะครับ
เออเริ่มตลาดมี
มีคำถามอีกไหมครับ
มีคำถามมีคนถามวิเคราะห์หุ้นตัวหนึ่งค่ะชื่อ U Y O U ของทางอเมริกาค่ะพิมพ์ Y O U ได้เลยค่ะไอลองเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็น
หุ้นอยู่
อ่า Y O U ใช่แล้วค่ะแพลตฟอร์มเทคโนโลยี
Clear Secure อ๋อ อืมซื้อหุ้นที่อยู่ที่ต่ำ
แพลตฟอร์มระบุตัวตนเชื่อมโยงผู้โดยสารกับบัตรกระเป๋าสตางค์
อืม มันอืม ถ้าดูมันก็เป็นเหมือนหุ้นที่เป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็อยู่ในกลุ่มหุ้นเล็กสเกลใหญ่นะฮะ
มันอยู่โซนต่ำอืม
แล้วก็น่าจะยัง
ค่ะ
เรื่องกำไรแล้วนะ เรื่องกำไรแล้วอ่าเพราะนั้นมันก็จะไม่ได้ขึ้นหวือหวาแล้วนะ
อืม
มันก็จะมีถ้ามีกำไรก็มันก็จะเริ่มมี พี อี ละอ่าคราวนี้หลักการของมันก็มันสเกลได้ป่ะ
ค่ะ อืม
ไปถึงว่ามันโตได้ไหมละ
ค่ะ
เพราะมันมีกำไรแสดงว่าธุรกิจมันเนี่ยคือสำเร็จแล้วล่ะนะฮะ
อืม ค่ะอืม
เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเติบโตของกำไรไปนะฮะโตไปเรื่อยๆแล้วแสดงว่าค่อยๆสเกลแล้วนะครับ
ค่ะอ๋อ
ประเด็นก็คือว่าเนี่ยมันจะเป็นเราต้องมาดูตัว อันนี้สอนให้ดูนะครับว่าถ้าถ้ามันเป็นหุ้นเล็กสเปคใหญ่แล้วเนี่ย เราต้องมาดู growth ละดู พีอี
อืม
ละ
อืม
นะครับแล้วเราก็จะดูว่าเอ๊ะทำไมราคามันไม่ขึ้น
อืม
นะครับไปดูกลุ่มลูกค้าว่าเป็นยังไงเนี่ยเข้ามาดูในนี้แหละครับ พี อี ก็ สิบหกนะ พี อี ก็ไม่ได้สูง มีโกรทไหมเนี่ยก็ต้องไปดูละนะครับ ตัว พี อี ของเขาก็เดิมอยู่ที่หกเจ็ดใช่ไหมฮะ แต่พอเริ่มมีกำไรมันก็ลงลงมาเหลือสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ในปี ปีสองห้าเป็นยังไงนะฮะ กำไรมีการเติบโตไหมนะครับการเติบโตมีสองอย่างราคาขึ้นได้ กับมีจำนวนลูกค้าเพิ่มนะครับ
ดูในเชิงธุรกิจนั่นแหละ
นะก็ เหมือนกับว่ายัง โตมาแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้โตแล้วใช่ไหมครับ
อืม
นะครับไม่โตแล้วเนี่ยก็ต้องไปศึกษาอันนี้แนะนำให้ไปศึกษา ตัวของ
เพิ่มเติมนะอืม
เอ่อตัวการตลาดของเขาแบบละเอียดนะครับว่าเขาสเกลได้ไหมสเกลแปลว่าเขาเติบโตได้ไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นอะไรที่ ไม่ไม่ไม่ใช่เติบโตถึงขนาดว่าเป็นเจ้าตลาดคนเดียวอะ
ค่ะอืม
ถ้าถ้าดูลักษณะของธุรกิจที่บอกนะไม่ไม่สามารถที่จะแบบ
ค่ะ
คุมตลาดได้ได้คนเดียว
อืมอืม
นะครับไม่น่าจะเป็นพวกที่เป็นลิขสิทธิ์สิทธิบัตรอะไร
ค่ะอืมอืมอ่ะ
นะครับ ก็อันนี้ก็ลองเราไปดูแล้วกัน
อาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นเล็กสเปคใหญ่คุณจะต้อง
นะครับ
ไปดูข้อมูลข้างในเพิ่มอีกหน่อยนั่นเองนะคะโอเค อ่ะประมาณนี้นะคะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะใครอยากเจอพี่นิพนธ์นะคะทุกคนไปเจอกันได้เลยในหัวตัว Powerful นะคะต้นพฤศจิกายน